คนจีนสมัยโบราณเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตถือเป็นลิขิตจากเบื้องบน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลาภ ยศ อำนาจ วาสนา หรือแม้กระทั่งความรัก เพราะนอกจากจะขึ้นอยู่กับบุพเพสันนิวาสแล้ว ยังมีเทพพ่อสื่อเป็นผู้ดูแลให้มนุษย์ทุกคนได้ครองคู่กับผู้ที่มีบุญร่วมกัน ซึ่งเทพผู้นั้นคือผู้เฒ่าจันทรา ในภาษาจีนเรียกว่า เย่เซี่ยเหล่าเหริน เรียกสั้นๆว่าเย่เหล่า เทพองค์นี้เป็นเทพผู้เฒ่า ถือด้ายวิเศษสีแดงกับสมุดบันทึกเป็นของประจำตัว ชาวจีนเชื่อว่าหากผู้เฒ่าจันทราผูกด้ายสีแดงไว้ที่ข้อเท้าของชายหญิงคู่ใด หรือบางตำนานเล่าว่า ผูกด้ายแดงไว้ที่นิ้วก้อยของชายหญิงคู่ใดแล้ว แม้อีกฝ่ายจะอยู่ไกลสักเพียงใดก็ย่อมได้ครองรักกันในที่สุด ตามคำกล่าวที่ว่าห่างกันพันลี้แสนไกล บุพเพเชื่อมไว้ด้วยด้ายแดง ด้วยความเชื่อที่ว่าด้ายแดงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างชายหญิงที่เป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว ซึ่งเป็นเหมือนแรงอธิษฐานของหนุ่มสาวที่ซื่อตรงต่อความรักซึ่งกันและกัน ก่อนที่ทั้งสองจะตายจากกันไป ได้ขอพรต่อสวรรค์ เพื่อให้ทั้งคู่ได้กลับมาครองรักกันอีกในภพชาติต่อไป เพราะฉะนั้นจึงได้เกิดเป็นความเชื่อที่ว่า คนที่คู่กันจะเกิดมาพร้อมกับด้ายแดงที่ผูกกันไว้ซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นอกจากนี้ด้ายแดงยังมีความยาวถึงสองรอบของโลก ซึ่งด้ายแดงจะค่อยๆขดกลับเข้ามาหากัน เพื่อให้หนุ่มสาวได้มาเจอกัน และขาดจากกันเมื่อทั้งคู่ตายจากกันไปนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่า เฒ่าจันทราเป็นผู้เดียวที่สามารถมองเห็นด้ายแดงของมนุษย์ และสามารถตัดด้ายแดงให้ขาดออกจากกันได้ หากเห็นว่าทั้งคู่ไม่มีวาสนาต่อกัน ความเชื่อเรื่องผู้เฒ่าจันทราปรากฏเป็นบันทึกลายลักษณ์อักษรครั้งแรกเมื่อสมัยราชวงศ์ถัง ในหนังสือรวมนิยายชื่อว่า ซุยเสวียนก้อยลู่ ตอนร้านมั่นหมายหรือสัญญาแห่งรัก เป็นบทประพันธ์ของท่านหลี่ฟู่เหยียน ซึ่งท่านได้ประพันธ์ไว้ว่า ในสมัยราชวงศ์ถัง มีบัณฑิตหนุ่มนามว่าเหวยกู้ เดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอซ่งเฉิง เข้าพักที่โรงเตี๊ยมหนันเตี้ยน ในคืนวันหนึ่ง เหวยกู้ได้ไปเดินเล่นที่ถนน แล้วเขาก็ได้พบกับผู้เฒ่าท่านหนึ่ง นั่งอยู่ที่ริมสะพานท่ามกลางแสงจันทร์กำลังพลิกหน้ากระดาษของสมุดที่ทั้งใหญ่ทั้งหนา นอกจากนี้ข้างๆร่างของท่านก็มีถุงใบใหญ่ที่บรรจุด้ายสีแดงอยู่เต็มถุง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เหวยกู้จึงเดินเข้าไปใกล้ และมองเห็นตัวอักษรประหลาดซึ่งเขาเองก็อ่านไม่ออก จึงถามว่า คุณตาครับ ผมขอถามท่านหน่อยว่าท่านกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่ จึงตอบกลับไปว่า ในหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่จดบันทึกเนื้อคู่ของชายหญิงทุกคนบนโลกใบนี้ หวยกู้ฟังแล้ว ด้วยความแปลกใจอีก จึงถามว่า แล้วด้ายสีแดงที่อยู่ในถุงใบนั้น ท่านนำมาด้วยทำไม ผู้เฒ่าจึงยิ้มแล้วตอบเหวยกู้ไปว่า ด้ายสีแดงพวกนี้ใช้เพื่อผูกข้อเท้าของชายหญิง ไม่ว่าพวกเขาทั้งสองจะมีอุปสรรคหรืออยู่ไกลกันแค่ไหน เป็นอริต่อกันหรือไม่ หรือฐานันดรต่างกันเพียงไร ฉันก็แค่นำด้ายแดงพวกนี้ไปผูกที่ข้อเท้าของพวกเขา พวกเขาก็จะได้มาพบเจอกัน จนรักกันและแต่งงานกันในที่สุด แต่ก็มีเพียงฉันเท่านั้นที่มองเห็นด้ายแดง ผู้อื่นหามองเห็นไม่ และฉันสามารถใช้กรรไกรตัดด้ายแดงนี้ได้ หากมองเห็นว่าพวกเขาไม่มีวาสนาต่อกัน เหวยกู้ยืนฟังนิ่ง แม้ในใจไม่เชื่อคำพูดของท่านผู้เฒ่านัก ทว่าอีกใจก็อยากรู้ว่าคู่ครองของตนหน้าตาจะเป็นเช่นไร ขณะที่เขากำลังจะเอ่ยถาม ท่านผู้เฒ่ากลับลุกขึ้น หอบหิ้วหนังสือและกระเป๋าสัมภาระมุ่งหน้าไปยังตลาด เขาจึงเดินตามท่านผู้เฒ่าไปเรื่อยๆ เมื่อถึงตลาดมีหญิงตาบอดข้างหนึ่ง อุ้มเด็กตัวน้อยอายุราวสามขวบอยู่ในอ้อมอก เดินผ่านพวกเขาไป ท่านผู้เฒ่าหยุดยืนมอง และกล่าวกับเหวยกู้ว่า เด็กหญิงในอ้อมแขนของหญิงตาบอดนั้น คือภรรยาของเหวยกู้ในอนาคต เพราะรู้สึกว่าตนถูกตาเฒ่าแปลกหน้าหลอก จึงสั่งให้คนรับใช้ไปสังหารเด็กน้อยผู้นั้นเสีย ด้วยหมายจะท้าทายว่าหากเด็กน้อยตายไปแล้ว คำกล่าวของชายชราจะเป็นจริงได้อย่างไร คนรับใช้รับคำสั่งแล้ววิ่งตรงไปหญิงตาบอด แต่ไม่อาจทำใจสังหารเด็กน้อยได้ จึงใช้เพียงมีดตวัดลงบนใบหน้าของเด็กน้อยแล้วรีบวิ่งหนีหลบไป ต่อมาแม้ว่าจะมีคนแนะนำให้เหวยกู้รู้จักกับหญิงสาวอีกมากมาย ทว่าเขากลับไม่เคยประสบความสำเร็จในความรักเลยสักครั้ง จนกระทั่งเวลาผ่านไป สิบสี่ ปี เหวยกู้รับราชการเป็นขุนนางใหญ่โต และได้แต่งงานกับบุตรสาวของหวังไท่ ผู้ตรวจการเมืองเซี่ยงโจว หลังจากแต่งงาน เหวยกู้พบว่าภรรยามีรอยแผลเป็นจางๆอยู่ที่บริเวณคิ้ว เมื่อสอบถามจึงได้ความว่าเป็นรอยแผลจากเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ตอนไปท่องเที่ยวที่เมืองซ่งเฉิง ขณะที่แม่นมอุ้มเธอเดินเล่นอยู่ที่ตลาดนั่นเอง จู่ๆก็มีคนร้ายพุ่งตรงมา หมายจะใช้มีดฟันที่ใบหน้าของเธอ แต่แม่นมรีบเอี้ยวหลบไว้ โชคดีจึงโดนเพียงแค่บริเวณคิ้ว แต่ก็กลายเป็นแผลเป็นจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเหวยกู้ได้ยินก็ตกใจมาก จึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนให้หวังไท่และภรรยาฟัง ในตอนนั้นเอง เขาจึงเชื่อคำพูดของตาเฒ่าแปลกหน้า ซึ่งแท้จริงแล้วคือเทพพ่อสื่อผู้ดูแลเรื่องคู่ครองของมนุษย์ ตั้งแต่นั้นมาเหวยกู้และภรรยาจึงทนุถนอมความรักครั้งนี้เป็นอย่างมาก ต่างคนต่างซาบซึ้งในวาสนาที่มีต่อกันตั้งแต่ชาติปางก่อน และครองรักกันอย่างมีความสุข ต่อมานายอำเภอซ่งเฉิงทราบเรื่องราวนี้จึงได้เปลี่ยนชื่อโรงเตี๊ยมหลันเตี้ยนเป็นติ้งฮุนเตี้ยน ซึ่งแปลว่าร้านมั่นหมายหรือสัญญาแห่งรัก แม้ว่าทุกวันนี้คนจีนมีทัศนคติต่อเรื่องโชคชะตาต่างจากยุคโบราณไปมาก แต่ความเชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสและผู้เฒ่าจันทรายังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เห็นได้จากในประเทศจีนมีศาลผู้เฒ่าจันทราอยู่หลายแห่ง แต่ละแห่งล้วนมีผู้คนมาขอพรเรื่องความรักกันอย่างไม่ขาดสาย หนึ่งในศาลผู้เฒ่าจันทราที่มีชื่อเสียงที่สุด คือตำหนักผู้เฒ่าจันทราที่ตั้งอยู่บริเวณทะเลสาบซีหูเมืองหังโจว บริเวณประตูตำหนักมีกลอนอยู่บทหนึ่ง เนื้อหากล่าวถึงความเชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสและการเคยอยู่ร่วมกันในชาติปางก่อน ดังนี้ ขอคู่รักทุกแห่งหนบนโลกนี้ ได้ครองคู่เคียงฤดีดั่งที่ฝัน ตามลิขิตแต่ปางก่อนย้อนผูกพัน หวังบุพเพคงมั่นไม่คลาดคลา นอกจากนี้ที่ประเทศไต้หวันหากหนุ่มสาวคู่ไหนต้องการให้ตนเองสมหวังในเรื่องความรัก สามารถไปขอพรเฒ่าจันทราได้ที่วัดหลงซาน วิธีขอพรจากเฒ่าจันทรา เริ่มจากการสักการะที่กระถางธูปก่อน ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดกระถาง และกระถางสุดท้ายคือกระถางที่อยู่ตรงหน้ารูปปั้นของเทพจันทรา ผู้ขอพรต้องบอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด จากนั้นให้ขอกับเฒ่าจันทราถึงเนื้อคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่าง หน้าตา เมื่อขอเสร็จแล้วต้องโยนไม้เสี่ยงทายถึงสามครั้ง จากนั้นจึงขอด้ายแดงจากเฒ่าจันทราให้เราพบเจอเนื้อคู่ โดยนำด้ายแดงที่ได้มาเดินวนรอบกระถางธูปสามรอบ และก่อนกลับต้องไปยืนขอพรต่อหน้าเฒ่าจันทราอีกรอบจึงจะสมบูรณ์ แล้วนำด้ายแดงที่ได้มาพกติดตัวเอาไว้ เฒ่าจันทราก็จะนำพาเนื้อคู่มาให้เราค่ะ